แพรชมพูออกตั้งแต่โคนต้นนะคะเนี่ย ออกตั้งแต่โคนต้น
เนี่ยค่ะ แพรชมพู
มันอยู่ข้างในสีมันก็เลยไม่สด
เริ่มบานแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะ เขาก็เริ่มบานแล้ว นู่น หายไปไหน มุ้ยป้าน้องเอารากลงดินค่ะ อันนี้ช้างแดงนะคะ ช้างแดงเริ่มบานแล้ว